โอเคนะผมวันนี้ผมจะมารีวิว Fasttrack กันในแมป ben ten Universe Collision นะผม อ่า จะเป็นยังไงไปดู เบนเทนแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอจะค่อยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบนเทนอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไปไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบนเทนดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือคือนะผมว่าวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูโมเดล Fasttrack กันในแมป Universe Collision นะผมอ่านะครับไปแล้วก็ไปดูกันนะวิธีการเล่นของแมปนี้นะผมก็จะเป็นการให้เพื่อนๆนะครับผมกด X ขึ้นมาอ่าทีนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนมาให้เรียกเป็นแผงนี้เลยนะผมผมว่าเจ๋งนะอย่างนี้นะ ถ้าระบบ Omni X เป็นอย่างนี้ได้ก็คือแบบโหเวลาใช้เอเลี่ยนก็จะเร็วมากนะครับ อ่าเป็นระบบเหมือนแบบ Master Control ว่าอันนี้เขาเรียก Master Control ด้วย นะเป็นแผงขึ้นมาเลยนะครับเลือกได้เลยนะ โอเคนะพอเราก็มาดู Fasttrack กันนะผมปรึ้งนะฮะ บัมบัมบัมเพอร์ Fasttrack มาแล้วครับ Fasttrack ทำไมเสียงเหมือนวัยรุ่น FiveM เลย โอ้นี่นะผม skill ของ Fasttrack หลักๆ ก็คือกด shift วิ่งแล้วมันจะเร็วนะผมนี่เร็วแบบเร็วปื๊ดๆเลยนะมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะผมแต่มันเร็วมากเลยนะปื๊มแหมมันมันมันแหมนะผมเรามาดู damage ตีปกตินะผมถึงมันจะไม่มีแอนิเมชันก็เถอะ ตีปกติของ Fasttrack ก็เบานะครับผมโอ้ยค่อนข้างจะเบาเลยครับโดนสวนจะตายเอานะฮะ มี skill อื่นไหม skill Q X C S Z Z Z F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  G ไม่มีนะผมกดคืนร่างคือกดตัว X นะผมอ่ากดตัว X นะครับปุ๊บแล้วมันก็จะคืนร่างนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนจะแปลงร่างก็กด X เหมือนมันจะไม่มีแบตเตอรี่จำกัดนะผมค่อนข้างดีเลยนะ นะครับผมเออไปเราแปลงร่างเป็น Fasttrack ต่อนะผม นะตัวโมเดลของมันก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะเออเรื่องโมเดลนะ ก็คือแบบว่าแทบจะแทบจะเหมือนในการ์ตูนเลยนะผมแต่แบบก็เป็นโมเดลปั้นนะครับแต่แบบปั้นได้สวยแค่นี้ก็สวยแล้วนะผมคือมันไม่เหลี่ยมมันก็สวยแล้วนะฮะเออนี่นะผมแอนิเมชันการกระโดดการต่อยไม่มีแอนิเมชันการวิ่งนะผมปลื้มมันมันแหนแหน นี่นะครับผม วิ่งเลยวิ่งวิ่งรัวๆป๊า ซอยซอยเท้าจะ เลยซอยเลยโอ้ยลงน้ำเลยโอ้ยโอ้ยว่ายน้ำเฮ้ย เราว่ายน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยเออดูดูทุลักทุเลไปหน่อยนะครับผมเออนี่ไปแล้วก็วิ่งไป นี่ครับผมนี่ครับผมนี่ยานตัวเบลเลอร์เลยนี่โดนของวิวแก๊กซ์ โดนตีหนึ่งทีอุ้ยตียี่สิบนะครับผมดอกละยี่สิบแต่เราโดนตีนิดเดียวนะเบาอยู่นะครับลาแล้วก็ตีโดนไป ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะผมเห็นเขาบอกว่าเนี่ย how to play นะเห็นเขาบอกว่า complete quest นะผม to unlock new alien and drive the next custom on the Mister Buy or buy นะผมอ่านั่นแหละมั่วนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือ quest อยู่ไหนก่อน <laughs> อุ้ยเวบิ๊กนะผมนี่แบบนี้เวบิ๊กก็โคตรสวยนะเวจะเป็นเวบิ๊กโมเดลตอนเด็กนะครับ อ่าซึ่งผมก็ทำการรีวิวไปแล้วแหละนะครับนานแล้วแบบเออแบบนี้นะ ทำการรีวิวโมเดลโมเบบิกไปแล้วนะผมไม่รู้ quest อยู่ตรงไหนอะเพื่อนๆรู้ไหม ใครรู้ก็บอกได้นะผม quest อยู่ตรงไหนผมจะได้ปลดล็อกเอเลี่ยนตัวใหม่นะฮะ เออซึ่งผมไม่มีอะไรผมมองอะไรว่าตรงไหนมันคือ quest มองไม่ออกเลยนะครับเฮ้ยนี่คืออะไรอะ off mode อืมนี่รถนี่ก็รถปู่แม็กนะผมเออโคตรเท่เลยนะครับ เออทำดีนะรถปู่แม็กรถปู่แม็กนะผมแต่ปู่แม็กกับเกวนหายนะฮะ สงสัยขี้เกียจทำโมเดลนะ โอเคแต่แค่โมเดลเอเลี่ยนผมก็ว่าสวยแล้วนะเออนะผม ก็คือชอบอะเนี่ยดูดิโหรายละเอียดมันอาจจะแข็งแล้วผมตรงนิ้วตรงอะไรอะนะ แต่แต่แค่นี้มันก็สวยแล้วนะครับผมคือมันดีมันคือถามว่าโมเดลสวยเนี่ยมันมันมันดีมันดียังไงนะผมมันคือมันดีต่อใจนะมันมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากเล่นนะผมเออใช่ไหมล่ะเพื่อนๆก็ต้องการแบบเออโมเดลมันสวยแล้วมันน่าเล่นกว่าเดิมอ่ะเออนะมันทำให้เราอยากเล่นต่อโมเดลเหลี่ยมๆมันก็แบบเห็นทุก map แล้วอะโม Roblox อะมันก็เออนะ แทบจะแบบเหลี่ยมทุก map อยู่แล้วนะผมก็เลยแบบอืมอยากให้แบบเออมันเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยโมเดลนะผมดูหางตาเนี่ยไม่เหลี่ยมแล้วนะแบบเป็นแบบเป็นริ้วๆเป็นผ้าแบบแปะแบบถึงมันจะดูเป็นแผ่นแปะแต่อะไรแต่แบบมันก็มันก็ดีกว่าเหลี่ยมนะครับเออมันเฟี้ยวอ่ะเออ คือตึกเหลี่ยมมันก็เหลี่ยมแล้วนะครับผมเออให้ตัวเหลี่ยมมันก็นะโมเดลนะ ผมว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบโมเดลสวยนะผมถ้าแบบโมเดลสวยผมก็มาเล่นนะเนี่ยแบบถึงถึงแบบจะมีคนเล่นไม่ถึงร้อยนะ แต่แบบว่าเพื่อนๆก็ชอบดูใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันสวยไงนะ เออนะครับผมนี่แล้วแล้วเกมนี้ก็มีพวกแบบว่า เควินเอเลียนเอ็กอะไรวิวแก๊กนะผม นะมี map คือเป็นโมเดลนะผมให้ซื้อนะแต่ตัวหนึ่งก็โอ้โคตรแพงเลยนะผม ตัวหนึ่งแพงจริงนะ นะฮะ นี่มีเควินโอ้โหก็อยากเห็นนะผมใครเพื่อนๆอยากเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็ต้องดันดันกันหน่อยนะผมอ่าแต่วิธีดันยังไงเดี๋ยวผมไปบอกอีกคลิปหนึ่งนะผมอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นการรีวิวเอ้ยจะเป็นการทำบางอย่างแล้วกันนะผมในแบบ เอ โอ เอ นะ อ่าเดี๋ยวกติกาผมจะไปบอกในนั้นอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้ก็มารีวิว Fasttrack ให้ประมาณเท่านี้แหละจ้ะโอ้ยเวบิกเป็นไรเฮ้ยเวบิกขาเป็นไรเพื่อน โอ้โห เออนะนะครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยจ้ะมารีวิว Fasttrack เหรอสุดหล่อเฟี้ยวเหรอไปแล้วครับฟูเออผมเร็วมากไปแล้วครับฟูเออ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับฟู เป็นอะไรก่อนนะครับผมผมมาประมาณนี้แหละจ้ะ Fasttrack นะผม ไม่มี skill อื่นแล้วมี skill หรือถ้าเพื่อนเจอ skill อื่นก็บอกกันได้นะจ๊ะโอ้ยมีใต้ดินด้วยนะครับ ก็มีเท่านี้แหละจ้ะโอ้ตัวโคตรสูงเลยปะเพดานมันเตี้ยไปปะนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้มีเท่านี้จ้าไปแล้ว